ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ไปมอบสิ่งของให้กับเด็กชายคนหนึ่งนะคะ ที่มีพ่อป่วยติดเตียง แต่ปรากฏว่านะคะช่วงที่กำลังมอบสิ่งของอยู่นั้นค่ะ คุณพ่อเกิดเสียชีวิตขึ้นมา ตอนนั้นเลยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สอง สิงหาคม นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และนางเทียบจุฑาขาวขำ สสอุดรธานีเขต สิบ พรรคเพื่อไทย นายสราวุธเพชรพนมพร อดีตสสอุดรธานีเขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทย ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมเงินสดจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ไปมอบให้กับครอบครัวของเด็กชายโชคอนันต์หรือน้อง X อายุ สิบเอ็ด ปี ที่บ้านนาชมพู ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง ซึ่งเป็นเด็กกตัญญูที่ดูแลพ่อป่วยติดเตียง ก็คือนายสุขสันต์อายุ สามสิบหก ปี มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ประสบอุบัติเหตุหกล้ม ประกอบกับป่วยเป็นโรคไตค่ะ ทำให้ไม่สามารถเดินได้ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ทำให้เด็กชายโชคอนันต์นะคะ ซึ่งเรียนอยู่แค่ชั้นป ห้า โรงเรียนตชด บ้านนาสมบูรณ์ต้องหยุดเรียนค่ะ เพื่อที่จะออกมาดูแลพ่อที่ป่วยนะคะ ประกอบกับคุณปู่กับคุณย่าที่อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกัน ก็ไม่สามารถที่จะลุกเดินไปไหนมาไหนได้ ทำให้เด็กชายโชคอนันต์ต้องรับภาระดูแลนะคะ เด็กตัวแค่นี้ค่ะ แต่ต้องดูแลสามคนนะคะภายในบ้าน ส่วนแม่ได้เลิกรากับพ่อไปตั้งแต่เด็กเด็กชายโชคอนันต์นะคะ ยังเป็นเด็กค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางอบต.บ้านก้องค่ะ ทำเรื่องไปยังพม.นะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ของงบประมาณมาซ่อมแซมบ้านให้กับเด็กชายโชคอนันต์จำนวน สี่หมื่น บาท ทุกวันนี้รายได้ของครอบครัวมีแค่เบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยคนพิการเท่านั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะในส่วนของผู้สื่อข่าวของเราเองก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าขณะที่นายวิเชียรขาวขำค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกำลังปรึกษาหารือ เกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะปรากฏว่านายสุขสันต์พ่อของน้องเอ็กซ์ค่ะ มีอาการไม่สู้ดีนัก จึงได้ให้น้องเอ็กซ์เข้าไปหาพ่อก่อนที่พ่อของน้องเอ็กซ์จะสิ้นลมหายใจไปต่อหน้าทุกคนค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากๆเลยนะคะ
ไปเบิกร่วมกันกับเขา
ของผู้สูงอายุนี่จะมีคนพิการกับผู้สูงอายุ
จากเด็กเขาอายุน้อยแล้วการระยะเวลาการจะ เรียนหนังสือเพื่อที่จะว่า วันหนึ่ง
กันอยู่ดอก
ไปก็รอบเอ้ย
มันมาจับเพิ่นไปถ้าเบิ่งเป็นสิบคนไอ้กว่าสิเป็นเป็นผู้ปกเป็น
ของพ่อ
กันเนี่ยติดกัน
พ่อยัง
เอกสิเรียนสูงสูงเอกสิเป็นคนดีบ่ไป
บอกพ่อบอกพ่อลูกบอกถ้าเพียมันได้ยิน
เขาสิเป็นคนดีว่าซั่นน่ะบ่สิบ่ตายลูก
มือลูกตา
ลูกลูกตาแล้ว
พ่อรับให้สบายจ้ะรอบเอ้ยรับให้สบายเด้อรอบเด้อ บ้านเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
ที่ในข้อยกใจหัวเออไปนี่พ่อ
เบอร์ขามันแต่งของพ่อเร็ว
พอแล้วไปกอด